สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ช่อง Ratwara Channel นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมบอนสีนะคะ ที่ร้านพลาสติกโคกไม้แดงนะคะ บ้านโคกไม้แดง ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมมาอัปเดตราคาบอนสีที่ร้านพลาสติกโคกไม้แดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พ่อค้าตัวน้อยเป็นคนพาชมนะคะ น้องรันนะคะ น้องรันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาชมบอนสีหน่อยนะคะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ชมพูอันดามันครับ
ตอนนี้ก็ชมพูอันดามันเนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันบาทนะครับ ชมพูอันดามันนะคะ สวยมากนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะอ่าใครตามหาอยู่นะคะ ชมพูอันดามันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชมพูอันดามันนะคะ ให้ชมใกล้ๆ ให้ชมความสวยกันใกล้ๆเลยเนี่ยนะคะ ลักษณะลายใบ กระดูกก็คือเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ โอ้โห ใครตามหาอยู่นะคะชมพูอันดามัน หนึ่งพัน บาทนะคะ กระถางนี้
อืมอันนี้เป็น เฟสต้าครับ
เฟสต้าเท่าไหร่ครับน้องวัน
รา ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
สามร้อยเก้าสิบบอนนอกใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหเฟสต้า นะคะสวยมากนะคะ ใครที่ชอบบอนนอกนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท เฟสต้านะคะสวยๆใบสีหวานมากเลยนะคะ กระถางนี้คือสีเบญจรงค์นะคะราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อ่าสวยมากเลย กัดได้สวยจริงๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสีเบญจรงค์นะคะ กระถางนี้เป็นบอนนอกนะคะชื่อว่าแคโรดีนวอตันนะคะถ้าเกิด บอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็อ่านตามป้ายนะคะ แคโรดีนวอตัน สองพันห้าร้อย นะคะเป็นบอนนอกนะคะ ถ้าบอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยเด้อคุณผู้ชม ออกสำเนียงไม่ถูก บอนนอกนะคะดูแข็งแรงดูสวยมากนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะกระถางนี้ อันนี้เป็นอีเหนานะคะบอนสีบ้านๆนะคะอยู่ที่ราคากระถางละ สองร้อยห้าสิบบาทอีเหนาจ้าอีเหนา สองร้อยห้าสิบนะคะ ด้านนี้นะคะก็เป็นสีเบญจรงค์นะคะกระถางเล็กนะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ากัดได้สวยจริงๆนะคะสีเบญจรงค์นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนนอกนะคะเป็นชื่อว่า Bottle Rocket นะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ Bottle Rocket นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บอนนอกนะคะ Bottle Rocket นะคะ สตรอเบอรี่สตาร์นะคะราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ชมพูอันดามันนะคะสองร้อยแปดสิบนะคะก็มี ราคา มีหลายราคาเลยนะคะชมพูอันดามันนะคะ เฟต้านะคะด้านนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเฟต้า เป็นบอนนอกนะคะ Bottle Rocket นะคะกระถางนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็บอนสีบ้านๆบอนสีเหงานะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ อีเหนากัดได้สวยมากนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้เป็นแคโรลีนนะคะวอตันนะคะ บอนนอกนะคะอยู่ที่ราคา แปดร้อยบาทนะคะ บอนนอกนะคะ แคโรลีนนะคะวอตันนะคะ ถ้าหากบอก ถ้าหากพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านนี้ก็เป็นบอนนอกนะคะ Bottle Rocket นะคะอยู่ที่แปดร้อยนะคะ เฟต้าสองร้อยแปดสิบนะคะอ่าบอนนอกมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะบริเวณนี้ ด้านนี้มีทั้งเป็นบอนนอกและบอนไทยนะคะ ด้านนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสาวน้อยปะแป้ง บริเวณนี้ก็จะมีเป็นชมพูอันดามันนะคะกระถางนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สวยจริงนะคะชมพูอันดามันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฮกหลงนะคะฮกหลง ไม่ทราบราคานะคะ
ฟิโลหูช้างครับ
ฟิโลหูช้าง
สองพันสองร้อยบาทครับ
กระถางใหญ่ๆเลยฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ เท่าไหร่นะคะ
เอ่อสองพันสองร้อยบาทครับ
สองพันสองร้อย นะคะฟิโลหูช้างนะคะอ่าใครตามหา กอใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องรันพาไปชมด้านนี้เนาะมีอะไรบ้างครับ
อันนี้มอนสเตอร่าจินนี่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะคะอ่า โอ้ต้นไม้เยอะมากนะคะ ไม่ใช่มีแค่บอนสีนะคะ ไม้มงคลอโกนิมานะคะ ซึ่งก็ได้มาถ่ายคลิป ลงให้ชมไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องรันครับตระกูลออมเท่าไหร่เอ่ย
เนี่ย
ออมชมพู
สองร้อยแปดสิบบาทครับ
สองร้อยแปดสิบเนาะทุกกระถางเลย ออมชมพูนะคะสองร้อยแปดสิบค่ะสวยๆเลย นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตระกูลอโกนิมานะคะอ่า
นี่มอนเตล่าครับ
ตัวนี้อะไรคะ
มอนเตล่าครับ
มอนตล่าเท่าไหร่ครับ
เอ่อสามร้อยแปดสิบบาทครับ
สามร้อยแปดสิบบาทนะคะมอนตล่านะคะ วาสนาเก้าชั้นนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่าใครตามหาด้านนี้ก็จะเป็นตระกูลอโกนิมานะคะซับมงคลสองร้อยห้าสิบ ลัคกี้พิงค์หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะออมมณีนะคะหนึ่งร้อยบาท สุขสมใจปองสามร้อยเก้าสิบนะคะอัญมณีแดงวาเลนไทน์ วาเลนไทน์สองร้อยนะคะ อัญมณีแดงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะตระกูลอโกนิมานะคะ
เรือนเรือนในครับ
เศรษฐีเรือนในเท่าไหร่ครับ
ราคาสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทนะคะอ่า เศรษฐีเรือนในสามสิบบาท ด้านนี้คือรวยทรัพย์เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะออมมณีนะคะก็มีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้องรันจะพาไปดูหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราตามน้องรันไปดูว่ามีอะไรนะคะ
ระวังงูนะฮะ
เดี๋ยวตามน้องรันไปดูกันนะคะมีอะไรบ้าง โอ้โหมีอะไรบ้างครับตรงนี้
นี่ครับ มองกระด่างครับ
บอนกระดาษด่างเท่าไหร่ครับ
อืม ไม่ได้ปักราคาครับ
ไม่ได้มีราคา
แค่พามาดูเฉย
อ๋อเดี๋ยวน้องรันพามาดูนะคะอันนี้น้องรันก็ไม่ทราบว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างเนาะ แดงอินโดก็มีนะคะแต่ไม่ทราบราคาเนาะ เดี๋ยวน้องรันพามาชมเฉยๆนะคะไม่ได้พอดีน้องไม่ทราบราคา แล้วก็จะมีเป็นอ่า เสน่ห์จันทร์ขาวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหเยอะมาก นะคะ
อันนี้ภูด่างครับ
ภูด่าง
ภูภูด่างยักษ์
ภูด่างยักษ์ ภูฉลุก็มีนะคะบริเวณนี้เป็นภูฉลุ โอ้น้องรันเก่งมากเลยจำชื่อต้นไม้ได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมบริเวณนี้กันมีซานาดูนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตระกูลออมก็มีตระกูลค้าก็มีนะคะอโกนิมาก็มีนะคะ ด้านในก็ยังมีอีกเยอะเลยมีอะไรบ้างครับ
อืมต้นมิ้นท์ครับสามสิบบาทครับ ต้นมิ้นท์
ต้นมิ้น สามสิบบาทนะคะ
เงินไหลมาด่างครับ
เงินไหลมาด่าง
พันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ
รวมทั้งใบครับ
อ๋อหนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหมครับตรงนี้
ด่างทั้งใบ ครับ เงินไหลมาชมพูด่างครับ
เงินไหลมาชมพูด่างนะคะ
อ๋ออันนี้เลื้อยเลย
อันนี้น้องก็จะรู้ราคาเป็นบางต้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้บอกราคาครบทุกต้นต้องขออภัยด้วยนะคะ
ปูด่าง
ภูด่างก็มีนะคะ อันนี้คือตระกูลอะไรคะน้องน้องน้องรัน
อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้
กล้วยไม้ป่าเหรอคะ อันนี้น้องรันไม่ทราบราคาใช่ไหมครับ
ประมาณสองร้อยบาทครับ
อ๋อ สองร้อยบาท ทุกกระถางเลยเหรอครับ
ทุกกระถางครับ
อ่า กล้วยไม้ก็มีสองร้อยบาทนะคะ หลังบ้านนะคะ โอ้โห มีไม้เยอะมากนะคะ ตระกูลออม ตระกูลเงินไหลมานะคะ เยอะเลยนะคะ กล้วยไม้ก็มี เสือพานสามสีราคา
สี่พันห้าร้อยบาทครับ
สี่พันห้าร้อยบาทนะคะ ไม้เยอะมากเลยนะคะ อัญมณีแดง โอ้โห มีกล้วยไม้ มีตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ ก็มีนะคะ หลากหลายชนิดเลย แก้วสารพัดนึกนะคะ มีค่อนข้างเยอะเลย แก้วสารพัดนึก เสน่ห์จันทร์นะคะ เดฟด่างนะคะ ก็มีนะคะ กล้วยเสือพานก็มีนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายกระถางเลยนะคะ แต่ว่าน้องรันไม่ทราบราคานะคะ เดี๋ยวจะให้ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ เผื่อมีใครที่อยากได้ไปปลูกนะคะ แบ็กเมจิกก็มี มีกล้วยเสือพาน มีแบ็กเมจิกนะคะ ตัวนี้คืออะไรครับน้องรัน
ฤาษีผสมครับ
ฤาษีผสมเหรอ โอ้สวยจัง ราคาเท่าไหร่เอ่ย ไม่ทราบใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
โอเคนะคะ
เพราะตัวนี้ไม่ได้ติดราคาไว้ครับ
อืม สวยมากเลยนะคะ ฟิโลลายเมฆอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะอ่า ด้านนี้คือกวักมรกตดำนะคะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กวักมรกตดำ ทางร้านไม่มีบริการจัดส่งออนไลน์นะคะน้องรันใช่ไหมคะ ก็ใครอยากได้ก็เข้ามาชมที่ร้านพลาสติกโคกไม้แดงเนาะ
ครับ
บ้านโคกไม้แดงตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหรืออยากจะติดต่อสอบถามราคาต้นไม้เพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้น้องรันฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ด ห้าเก้าห้าเจ็ด ครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ติดต่อสอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์ทางร้านได้เลยนะคะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะน้องรัน
ร้านเปิดตั้งแต่ หกโมงครับ
หกโมงปิด
จนถึงสองทุ่มครับ
สองทุ่มนะคะเปิดทุกวันแวะมาชมได้นะคะขอบคุณน้องรันมากเลยนะคะที่พาชมต้นไม
ค้รับ
ครับ